สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงแชร์ประสบการณ์ชีวิตค่ะ วันนี้นะคะเอ็มก็รับหน้าที่ในการเป็นพิธีกรค่ะพี่น้อง ซึ่งค่ำคืนวันนี้นะคะสำหรับพี่น้องรับเชิญของเรานะคะ ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลค่ะ รับรองว่าพี่น้องในคริสตจักรถ้ามาที่คริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพต้องพบเจอเธออย่างแน่นอนนะคะ ขอปรบมือนะคะ หัวใจรัวๆนะคะสำหรับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ให้กับป้าหน่อยของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็อยากจะให้ป้าหน่อยได้แนะนำตัวขออนุญาตเรียกป้านะคะ เพราะว่าเป็นสรรพนามที่ทุกคนที่คริสตจักรเรียกนะคะ
สวัสดีนะคะก็คือชื่อรุ่งนภา ปัทมะค่ะที่เรียกกันว่าป้าหน่อยค่ะ
ค่ะนั่นก็ไม่เห็นไหมคะบอกแล้วว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้นะคะ ถ้ามา Ruamnimit ต้องรู้จักเธอคนนี้แต่ในค่ำคืนวันนี้ค่ะ พี่น้องคะประสบการณ์ชีวิตของป้าหน่อยมีหลายแง่มุมมากที่จะหนุนใจพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเอ็มขออนุญาตถามพี่หน่อยป้าหน่อยว่าป้าหน่อยมาเชื่อพระเจ้าได้ยังไง แล้วก็เชื่อพระเจ้ามาแล้วกี่ปีคะ
ถ้าเชื่อพระเจ้ากี่ปีก็รวมๆก็น่าจะ18ปีแล้วค่ะตอนนี้นะคะก็เชื่อพระเจ้าได้ยังไงต้องเท้าความนิดหนึ่งก็คือตอนนั้นน่ะ มีพี่ที่รู้จักนะคะรู้จักกันก็คือนานมากแล้วก็เราได้มาเจอกัน ด้วยเขาตอนนั้นเขาก็เหมือนกับคุยถามไถ่นะคะถามไถ่ว่าเฮ้ยเราเป็นยังไงเราสบายดีไหมชีวิตเป็นยังไงมั่งตอนนี้ด้วยก็แบบพี่น้องถามกันอย่างเงี้ยด้วยพี่บิชานะคะเขาก็ถามเราก็ด้วยความสนิทเราก็เลยเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยว่าชีวิตเราเป็นยังไงตอนนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ มีปัญหาเรื่องหนี้สินนะคะหนี้สินเนี่ยก็คือเราเป็นการไปกู้ มาแล้วก็เป็นเงินดอกที่สูงมากนะขณะนั้น10
ค่ะ
กว่าปีที่แล้ว
คือ10 กว่าปีที่แล้วขออนุญาตถามนิดนึงนะคะว่าจำนวนเงินเท่าไหร่คะอย่าเปิดเผยให้กับพี่น้อง
ก็ โอ้ 200,000ค่ะ
โอ้โห
ก็คือแรงมาก
200,000 ใน10กว่าปีที่ผ่านมานะคะพี่น้องโหยอ
10 กว่าปีใช่ก็ 10 กว่าปีที่แล้วแล้วก็ดอกก็คือเป็นเงินดอกนะคะไม่ใช่เงินนิ่งก็10 บาท15 บาท20แล้วแต่เขาปล่อยนะคะแล้วตอนนั้นก็คือไปเอามากับน้อง
ค่ะ
มันจะมีน้องคนนึงนะคะที่แบบเขารู้สึกว่าแบบเป็นคนที่แบบ เยอะที่สุดสำหรับเพื่อนแต่ว่าเราอ่ะด้วยเราแบบก็คือลงเรือลำเดียวกันแล้วไงคะเราก็ต้องอยู่ช่วยเหลือกันนะตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีปัญหาก็เลยเล่าให้พี่ปีชาฟังนะคะว่าหนูก็
อืม
ไม่ค่อยมีความสุขหรอกค่ะเพราะว่า ติดหนี้กันติดหนี้ดอกอะไรเงี้ยนะตอนนั้นเขาก็รู้แหละค่ะว่าหนี้ดอกอะไรยังไงแล้วก็บอกว่า
อืม ค่ะ
วันๆน่ะต้องคิดเลยค่ะว่าจะเอาเงินจากไหนมาคืนเขาอะไรเงี้ยไม่มีความสุขเลยอะชีวิตเป็นแบบต้องคิดตลอดเวลาอะไรเงี้ยแกก็เลยแบบแกก็เล่าไปแหละสารพัดอะไรเงี้ยค่ะทีนี้แกก็เลยบอกว่า พี่ก็ อยากจะบอกเราเนาะว่ามีสิ่งนึงอ่ะจะให้เราอ่ะแบบได้มีความสุขอะไรเงี้ยเราจะรับไหมมันเป็นคำถามนะคะตอนนั้นแล้วก็แบบเราด้วยความเชื่อใจพี่เขาเนาะเราก็รู้จักกันมาตั้งนานนะเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็บอกว่า
อืม
รับค่ะเพราะว่าหนูไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
อืม
หนูรับค่ะคืออะไรเลย
ตอนนั้นก็คือ moment ความทุกข์คืออะไรก็ได้ที่จะช่วยเราที่แบบเราจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ เราสัมผัสได้เลยว่าเราไม่มีความสุขจริงๆเราก็เลยแบบ ได้ค่ะอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ พระเยซูนะเรารู้จักไหมเขาก็ถามเราอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า
ค่ะ
อู้หนูรู้จักนะคะตอนเด็กๆหนูรู้อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เล่าไปด้วยความเราแล้วเขาบอกว่าเนี่ย พระเยซูเนี่ยจะให้ความสุขกับเราจะให้สันติสุขกับเราเนี่ยเขาก็พูดเราไม่ค่อยได้เข้าใจหรอกค่ะว่าสันติสุขอะไรยังไงแต่เราความสุขคือเอาฉันรับอะไรเงี้ยก็
รู้แค่ว่าช่วยให้เรา happy อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องค่ะแล้วเขาก็แบบพาเราแบบรับด้วยปากเชื่อด้วยใจนะตอนนั้นเนาะเขาก็พาเราอธิษฐานอะไรนี่แหละค่ะเขาก็พาเราบอกพนมมือขึ้นอะไรแล้วก็ทำเรายอมรับว่าตอนนั้นอะที่เราได้แบบเขาพาเรารับเชื่อเสร็จอะ เฮ้ยมันมีความสุขในใจเราอะหรือมันเรามีความหวังว่าจะมีคนมาช่วยเราแล้วนะ
อืม คือวินาทีนั้นที่เรารับเชื่อเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มมีความมันมีความ
จริงๆใช่ มันสัมผัสได้เหมือนเรามโนแต่จริงๆมันเป็นความจริงค่ะเราสัมผัสได้ตอนนั้นว่าเรามีความสุขขึ้นมาแบบอัศจรรย์มากแต่เราก็รู้สึกว่าอุ้ยดีจังเลยเราดีใจเราเหมือนกับแบบดีใจมากเรารู้สึกว่าเฮ้ยจะมีคนมาช่วยเราแล้วอันนี้นะตอนนั้นในขณะที่มาเชื่อที่ได้รับเชื่ออะไรเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้านะ
อืม ก็เป็นที่ไปที่มานะคะปัญหาของป้าหน่อยก็คือว่าเกิดจากภาวะหนี้สินเกิดความเครียดนะคะแล้วก็อาจารย์ปรีชาหรือว่าพี่ปรีชาก็ได้มาประกาศเรื่องราวของพระเจ้าก็ตัดสินใจรับเชื่อเลยนะคะอะไรก็ได้ที่จะช่วยให้เธอมีค่วามสุขนะคะแล้วหลังจากที่เชื่อพระเจ้ามาแล้วพระเจ้าเนี่ยอวยพรแล้วก็ทำการอัศจรรย์อะไรบ้างในชีวิตของป้าหน่อยทำไมถึงต้องเชื่อยังเชื่ออยู่ตั้ง18ปีอะไรเงี้ยมันต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบพระเจ้าทำในชีวิตของป้าหน่อยค่ะ
อืม ใช การอัศจรรย์นี่แหละค่ะที่พูดถึงเรื่องของหนี้สินตอนแรกที่เรามาที่มารู้จักเขาก็คือ เรามองว่าเงิน200,000นะขนาดนั้นนะ10 กว่าปีมันคือแรงมากนะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา จะได้รับการช่วยเหลือยังไงอะไรยังไงแต่ว่าเราเชื่อในพระเจ้าว่า คือมาเชื่อตอนแรกอะเราก็มารู้สึกว่าเราได้ความสุขเลยพระเจ้านำแล้วมาสุขเราที่นี่ทุกคนใช่เรามาที่โบสถ์เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความสุขทุกคนมีความสุข
ค่ะ อันแรกเลยคือก็คือเรา happy เรามีความ
happy มันเป็นอีกโซนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราได้อุ่นใจได้มีความสุขในใจของเราแล้วก็สิ่งหนึ่งแล้วก็คือจนเรามาเชื่อได้สักพักหนึ่งก็น่าจะ เกือบปีได้นะคะ
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเราก็อยู่กับปัญหาหนี้สินนี่แหละค่ะแต่ว่าเรามีความสุขโดยแบบเฮ้ยหรือเราจะมีปัญหาแต่ความสุขมันมีเมื่อเรามารู้จักพระเจ้าตอนนั้นเราก็อยู่จนวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เราต้องขอกับพระเจ้าจริงจังแล้วล่ะที่จะให้พระเจ้าช่วยเรา ตอนนั้นอ่ะ หนูเห็นว่าตัวเองเนี่ยอธิษฐานวิงวอนกับพระเจ้าทั้งน้ำตาเลยนะคะอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกไม่มีหนทางแล้วนะลูกรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะ
อืม
แบบพระเจ้ามีหนทางไหมคะที่จะช่วยลูกอะไรให้ลูกหลุดพ้นไปจากตรงนี้ลูกเชื่อนะพระเจ้าอาจจะช่วยลูกแต่ลูกไม่รู้ว่ามันจะมาจากตรงไหนมันจะเป็นยังไงต่อไปเมื่อมันเป็นจำนวนเงินที่มาก
อืม
แล้วก็เราก็พูดกับพระเจ้าแล้วอธิษฐาน น่าจะครึ่งเดือนค่ะ ครึ่งเดือนในการที่เราทำอย่างนั้นจริงๆจริงจังมาก
ก็คือเอาจริงเอาจังมาเชื่อสักประมาณ1
ใช่ค่ะ
ปีก็ตอนแรกก็คือเราก็มีตอบโจทย์แล้วแหละคือเราอยากได้ความสุขเราก็ได้รับความสุขแต่พอปัญหาเราหนี้สินก็ยังไม่ถูกแก้ก็เลยวิงวอนกับพระเจ้าใช้เวลาครึ่งเดือน
ค่ะ ใช่ ใช่ วิงวอนกับพระเจ้าเพราะว่าที่ อาจารย์ก็จะสอนว่าเมื่อเราต้องการสิ่งใดจากพระเจ้าเราก็ขอพระเจ้าจะไม่มองว่ามันเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่แต่พระเจ้าจะดูว่า
อืม
ถ้าลูกของพระเจ้าอ่ะจริงจังเขาเรียกว่าจริงจังกับพระเจ้าอธิษฐานวิงวอนจริงๆเราก็เลยเริ่มทำแล้วก็คุณพระเจ้าพอครึ่งเดือนไป เราก็ได้รับคำตอบจากน้อง
ค่ะ
ว่ามีเงินจะมาคืนแล้ว
เอเมน
โอ้โหแบบตอนนั้นเราคือร้องไห้ตอนนั้นเราทำงานอยู่นะคะเราไม่อายใครเลยแล้วน้ำตาเราแบบ
ค่ะ
ไหลภาคเลยแบบไหลมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบพระเจ้านี่ใช่แล้วเหรอคือมันเป็นคำถามแล้วเราบอกว่า ขอบคุณพระเจ้าเพราะเราไม่รู้ว่า เราจะหาทางออกยังไงแต่พระเจ้าเป็นทางออกให้กับเราอ่ะเรารู้สึกว่าแบบ รักพระเจ้ามากๆรู้สึกว่านี่เป็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราคือเหมือนกับพระเจ้าดึงเรามาจากที่แบบ
เหมือนพลิกชีวิตของเราเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะมันรู้สึกว่ามันใช่เลยอะไรเงี้ยเราก็บอกโอ้ตอนนั้นก็โทรหาอาจารย์เลยนะคะว่าหนูดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าหนูได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าและพระเจ้าใช้หนี้หนูอะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่าเราดีใจอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ช่วยเราแล้วก็พระพรอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของครอบครัวค่ะ
ค่ะ
ครอบครัวนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าหน่อยเองก็เหมือนกับเป็นหลักให้ครอบครัวเหมือนกันค่ะแล้วก็พอเป็นหลักให้กับครอบครัวแล้วพอในวิธี เวลาหนึ่งเราแบบอาจจะให้ไม่ได้เต็มที่แต่ว่าพระเจ้าก็ เราก็อธิษฐานพระเจ้าว่าพระเจ้าก็คือในขณะนี้ที่ลูกยังมีปัญหาหรือว่าลูกจึง เป็นอย่างนี้อยู่ขอพระเจ้าที่จะเลี้ยงดูพระเจ้าที่จะอวยพรด้านไหนก็ได้หรือจะมีการงานที่ผ่านครอบครัวเราพ่อแม่ของเราพี่น้องของเราทุกๆคนที่เรารักอะไรเงี้ยให้พระเจ้าจะอวยพรขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็ไม่เคยนิ่งดูดายคือพระเจ้าก็อวยพรผ่านเขาผ่านครอบครัวของเราให้ครอบครัวของเราได้มีแบบเขาเรียกได้แบบมีความสุขและสิ่งที่เราขออีกก็คือความสุขในครอบครัวเราก็ขอเพราะว่าด้วยครอบครัวแต่ละครอบครัวใช่ไหมคะจะมีมั่งพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องนั่นนู่นนี่มีปัญหาแต่เราก็รู้สึกว่าฝากไว้กับพระเจ้าอยากจะให้ครอบครัวเราได้มีความสุขได้มีสันติสุขในครอบครัวทุกๆคนแล้วนี่ข้อนี้เราจะฝากตลอดแล้วก็เรื่องการเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าก็เลี้ยงดูครอบครัวของเรามาตลอดเนี่ยก็ขอบคุณพระเจ้า
เอเมนนะคะโหยอดเยี่ยมมากไม่เพียงชีวิตของป้าหน่อยเองนะคะพระเจ้าก็ช่วยไปถึงครอบครัวนะคะแล้วก็เราทราบมาว่าป้าเองนะคะก็ได้นำคนในครอบครัวมารู้จักกับพระเจ้าด้วยอยากให้ป้าได้หนุนใจหรือว่าแชร์ในช่วงนั้นพาใครมารับเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะจริงๆแล้วเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบบังคับใครที่จะมาเชื่อนะคะว่าต้องมาเชื่อต้องมาเชื่อแต่ว่าเราอยากจะให้ชีวิตของเรานะ สำแดงความรักของพระเจ้าหรือว่าเขาเรียกว่ากระทำสิ่งต่างๆเป็นการกระทำออกไปให้เขาได้เห็นว่าเฮ้ยพระเจ้าดีจริงๆไม่จะเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าการให้การดูแลหรือความรักที่เรามอบให้กับคนรอบข้างของเรานะคะครอบครัวของเราแล้วก็ความสุขที่เราได้รับที่ครอบครัวได้เห็นอะไรอย่างนี้แล้วก็วันหนึ่งหลานเนี่ยหลานเราคือน้องนี่นะคะเขาก็ มาบอกกับเราว่าเขาอยากจะรู้จักกับพระเจ้าด้วยตัวของเขาเองอะไรฮะโดยที่เรา
ก็คือสำหรับป้าหน่อยก็คือว่าไม่ได้ประกาศตรงๆเลยพระเยซูเป็นใครพระเยซูมาช่วยอะไรแต่ว่าเขาซึมซับผ่านความสุขที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราหลายอย่างที่มันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยทำให้เขาโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะให้เขาเห็นชีวิตของเราใช่ พัน ใช่ค่ะสิ่งที่เราเปลี่ยนไปจากเราแล้วก็เขาก็บอกว่าหนูอยากจะรับเชื่อนะอะไรเงี้ยเราก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆในใจเรานี่แบบโลดเต้นมากเรารู้สึกว่า <laughs> เราดีใจค่ะเราดีใจเราก็รู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้าแล้วเขาก็เชื่อทุกวันนี้โหน่าจะเกิน5 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
คือตัวเขาหนูก็ไม่แน่ใจว่าตัวเลขอะไรแล้วก็ อีก2 คนก็คือเป็นน้องสาวค่ะเป็นลูกน้าเขาก็ น่าจะมีปัญหาในเรื่องของชีวิตเขาว่าเขาเห็นเราเขามองว่าเขาก็พูดจากใจของเขานะว่า พอเห็นพี่หน่อยแล้วพี่หน่อยมีความสุขดูมีสันติสุขถึงแม้โอเคเรามีปัญหาเรามีเรื่องราวแต่ว่าเราอยู่กับมันได้เพราะอะไรเขาอยากรู้เขาก็เลยบอกว่าหนูอยากรับเชื่อนี่ก็คือมาเองก็คือ2
เอเมน
คนเขาก็อยากรับเชื่อแล้วก็รู้สึกว่าก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะเรารู้สึกว่า เรากระทำทุกอย่างกับครอบครัวหรือว่าดูแลหรือว่าให้ความรักแล้วเรามองว่าอยากจะให้เขาได้เห็นพระเจ้าในชีวิตของเราก็ขอบคุณพระเจ้าที่เขาก็ได้มาเชื่อณเวลานี้ค่ะ
เอเมนนะคะยอดเยี่ยมมากๆนะคะหนึ่งคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วก็ยืนหยัดเป็นเหตุให้นำพาครอบครัวมารู้จักกับพระเจ้านะคะไม่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเวลามันกระชั้นชิดมากๆเลยนะคะเอ็มก็อยากจะให้ป้าหน่อยนะคะได้หนุนใจพี่น้องนะคะหรือว่าฝากข้อคิดสำหรับพี่น้องที่กำลังรับชมในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับชีวิตของป้าว่า ป้ามีทุกวันนี้ยืนหยัดในการเชื่อพระเจ้าประกาศแล้วก็รับพระพรจากพระเจ้าป้ามีเคล็ดลับอะไรนะคะในการที่ ยืนหยัดในชีวิตของป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าจริงๆในชีวิตของเราก็คือ บางครั้งเราไม่เข้าใจอะว่าพระเจ้าอะมีแผนการอะไรในชีวิตของเราเนาะแต่เราก็จะไม่โทษพระเจ้าเราจะเชื่อและวางใจเพราะเรามองว่าพระเจ้ามีสิ่งดีให้เราเสมอพระเจ้าจะไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีกับลูกของพระเจ้าเราก็เชื่อและวางใจเคล็ดลับของเรานี่คือง่ายๆเลยเชื่อและวางใจแม้ไม่เข้าใจในแผนการนั้นแต่ว่าก็รู้ว่าพระเจ้าน่าจะมีสิ่งดีให้กับเรา ประมาณนี้
โอ้โหเอเมนนะคะพี่น้องยอดเยี่ยมมากๆนะคะสำหรับเคล็ดลับประจำตัวป้าหน่อยของเราก็คือเชื่อวางใจแม้ไม่เข้าใจนะคะแล้วก็เราก็จะเห็นการอวยพรของพระเจ้าแล้วก็การอัศจรรย์ของพระเจ้าเกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะคะหนุนใจพี่น้องนะคะที่เราจะไม่ท้อแท้ท้อถอยในการติดตามพระเจ้านะคะพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีให้กับคนที่รักพระองค์เสมอนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณป้าหน่อยมากๆนะคะที่มาเป็นพี่น้องรับเชิญให้กับเรานะคะแล้วก็ช่วงเวลาต่อไปค่ะพี่น้องก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้รับฟังถ้อยคำของพระเจ้าผ่านผู้รับใช้ของพระองค์นะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องแล้วก็เต็มอิ่มด้วยพระวจนะคำของพระเจ้าค่ะวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ
ค่ะ